เดี๋ยวผมจะตอบโต้กับไอ้เจ้าตัว Gemini ให้ทุกคนได้ได้ได้ชมกันนะครับว่า Gemini เนี่ยมันมันทำอะไรได้บ้าง เห็นเขาบอกว่ามันมันสามารถสรุป YouTube มันสามารถสรุปคลิป ต่างๆได้
สวัสดีครับ คุณจะให้ผมช่วยอะไรได้บ้างไหมครับ
เอ ไอ ของไอ้เจ้าตัวเนี้ยครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันโปรโมทออกมา มัน ในเรื่องของ เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพมาก ก็อันนี้เป็นเป็นเป็นสรุป คือมันสามารถสรุป YouTube ของแต่ละคลิปได้ครับ มันจับใจความแล้วมันก็ รวบมาเป็นอยู่แค่เพียงแค่ไม่กี่นาทีนั่นเองครับ เหมือนกับเป็นเลขาส่วนตัว ซึ่ง เราถามอะไรมันเนี่ย มันก็จะตอบเราหมดเลย โอ้โห มันพอฟังดูแล้วมันสุดยอดมาก สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ เอ หนุมานฟิล์ม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมานำเสนอไอ้เจ้าตัว Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ครับ ก็คือเนี่ยหลังจากที่ใช้มา สองวันแล้ว ก็คือรู้สึกแบบว่าโอ้โหโอเคมาก ไอ้วันแรกเนี่ยผมไปลองลองไป test เรื่องของการ ถ่ายรูปแล้วครับ ก็คือได้ไฟล์ที่บอกว่ามีคุณภาพมากๆ แล้วก็กินแสงน้อยมาก แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะเป็น มือสมัครเล่นเนี่ย คุณไม่ใช่มืออาชีพเนี่ย คุณสามารถใช้ไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยทำให้คุณเป็น มืออาชีพได้ แล้วก็ผมลองกับ ไฟล์วิดีโอ ไฟล์ log วิดีโอครับ ซึ่งไอ้ไฟล์ log วิดีโอเนี่ย เราสามารถนำไอ้ไฟล์จากไอ้เจ้าตัวเนี้ยไปใช้กับกล้องที่เป็น professional ได้ ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าอธิบาย ทั้งวันเนี่ย ก็อธิบายไม่หมดสำหรับไอ้ประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องนี้ต้องอธิบายเป็นข้อไป ซึ่งวันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ ของไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันโปรโมทออกมา มัน ในเรื่องของ เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพมาก ถามว่า เอ ไอ มันเกี่ยวอะไรกับเครื่องนี้ ก็คือยกตัวอย่างง่ายครับ เหมือนกับจาวิทไอ้เจ้าจาวิทเนี่ยครับ เหมือนกับเป็นเลขาส่วนตัว ซึ่ง เราถามอะไรมันเนี่ย มันก็จะตอบเราหมดเลย ก็เดี๋ยวผมจะตอบโต้กับไอ้เจ้าตัว Gemini ให้ทุกคนได้ได้ได้ชมกันนะครับว่า Gemini เนี่ยมันมันทำอะไรได้บ้าง เห็นเขาบอกว่ามันมันสามารถสรุป YouTube มันสามารถสรุปคลิป ต่างๆได้ โอ้โห มันพอฟังดูแล้วมันสุดยอดมาก หรือหรือไม่ก็รวมถึงแม้กระทั่งเวลาเราประชุมเนี่ย มันก็สามารถสรุปองค์ประชุมให้เราได้ เดี๋ยวเราลองให้มันสรุปคลิปดูดีกว่าว่ามันมันมันสรุปคลิปให้เรายังไง เดี๋ยวผมจะลองเปิดเปิดคลิป เข้าไป เดี๋ยวผมจะถามมัน ช่องหนุมานฟิล์ม อ่ะมันเปิดช่องหนุมานฟิล์มให้แล้ว
ช่องหนุมานฟิล์ม
มันขึ้นเลยครับนี่ YouTube ช่องหนุมานฟิล์ม YouTube ช่องหนุมานฟิล์ม
ใช่ครับ ช่องหนุมานฟิล์มเป็นช่อง YouTube นะครับ นางเอกของช่องหนุมานฟิล์มที่ผมรู้จักชื่อลิลลี่เหงียนครับ เธอมีผลงานการแสดงหลายเรื่องในช่องนี้
อยากรู้ว่า กษัตริย์ในสมัยอยุธยามีกี่พระองค์
กษัตริย์ในสมัยอยุธยามีทั้งหมด สามสิบสาม พระองค์ครองราชย์สืบต่อกันมาห้าราชวงศ์ด้วยกัน โดยเริ่มจากราชวงศ์อู่ทอง ไปจนถึงราชวงศ์
เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสมมติว่าเราจะทำการบ้านเนี่ย เราสามารถถามมาได้เลยว่ามัน มันคืออะไรมันตอบอะไรอะไรเงี้ยครับ อย่างถามเรื่องสเปเหระถามเรื่อง แผนที่อะไรได้หมดเลยแม้แต่กระทั่งอย่างอย่างที่บอกว่าสรุปสรุปคลิปวิดีโอเดี๋ยวผมจะ ลองให้มันสรุปคลิปวิดีโอดีกว่า เดี๋ยวมันจะสรุปออกมาให้เราครับว่า ทั้งหมดแต่ผมไอในคลิปเนี่ยมันพูดอะไรไปบ้างอ่ะ
วิดีโอนี้เป็นการอัปเดตข่าวสารจากช่องหนุมานฟิล์ม โดยเน้นไปที่การลงทุนด้านอุปกรณ์ถ่ายทำระดับมืออาชีพ
อืม
ซึ่งรวมถึงกล้อง Panasonic Lumix เอส หนึ่ง เอช ที่ได้รับการรับรองจาก Netflix นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการพัฒนาศักยภาพของนักแสดงในสังกัด โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีทักษะและประสบการณ์ในการแสดง เพื่อให้สามารถสร้างผลงานที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับในวงการบันเทิง
ก็อันนี้เป็นเป็นเป็นสรุป คือมันสามารถสรุป YouTube ของแต่ละคลิปได้ครับ มันจับใจความแล้วมันก็รวบมาเป็นอยู่แค่เพียงแค่ไม่กี่นาทีนั่นเอง อันนี้คือเป็น เอ ไอ ที่ชื่อว่า Gemini ใน Galaxy เอส ยี่สิบห้า ครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราอยากถามเรื่องดีถามถามได้เลยครับ ถามได้ตลอดคือ ละครสั้นสะท้อนสังคมช่องหนุมานสนุกไหม
ละครสั้นสะท้อนสังคมของช่องหนุมานฟิล์ม ส่วนใหญ่จะเป็นแนวครอบครัวและชีวิตประจำวันนะครับ มีทั้งเรื่องสนุกสนานและเรื่องดราม่าเข้มข้นให้ได้ติดตามกัน คุณเคยดูเรื่องไหนของเขาบ้างเอ่ย
ถ้าเราจะไปกินอาหารซีฟู้ดแถวพระรามสองเนี่ย ไปร้านไหนดี
ถ้าชอบบรรยากาศสิมน้ำสบายๆ ลองร้านทานทะเลซีฟู้ด ดูมีเมนูให้เลือกเยอะมาก ทั้งปูม้ากุ้งเผาหอยนางรมสดๆ หรือถ้าอยากได้บรรยากาศชิลๆหน่อยแนะนำ ครัวตุ๊กตาซีฟู้ด ร้านนี้เด็ดเรื่องต้มยำน้ำใส
สถานที่เที่ยวแถวถนนพระรามสอง มีที่ไหนบ้าง
แถวพระรามสองนี่มีหลายที่เที่ยวเลยครับ ถ้าชอบบรรยากาศธรรมชาติ ลองไปสวนหลวงรัชกาลที่ เก้า หรือสวนธนบุรีรมย์ดูมีพื้นที่สีเขียวกว้างให้เดินเล่นออกกำลังกาย
เมื่อไหร่ถนนพระรามสองจะสร้างเสร็จสักที
คาดว่าโครงการก่อสร้างทั้งหมดบนถนนพระรามสองจะแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่ก็ต้องรอดูความคืบหน้าของงานก่อสร้างอีกที เพราะ
ก็เป็นไงครับ นี่คือการพูดคุยตอบโต้กับ เอ ไอ ก็คือ ไอ้เจ้าเนี่ยมันถามได้เยอะมากๆ จะถามเรื่องเกี่ยวอะไรถามเรื่อง สัพเพเหระเนี่ยมันโอ้โหมันสามารถตอบตอบได้หมดทุกอย่างเลยก็ อยากจะบอกว่า มันสุดยอดจริงๆ รวมไปถึงว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งรูป มันสามารถ ต้องบอกว่ามันสุดยอดแม้กระทั่งแบบว่า ลบรูปคนอยู่ข้างๆเราสามารถทำให้คนที่หลับตาเนี่ยลืมตาได้ หรือแม้แต่กระทั่งวิดีโออะครับ มันสามารถตัดเสียงแยกเสียงแบ่งเสียงออกมาได้ สุดยอดจริงๆครับ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ครับ